ในการทำวัดไหว้พระสวดมนต์เพื่อ เพื่อให้ให้รู้ว่ากิจกรรมของเรานั้นมีตลอดในการ live stream สดโดยใช้ แอปเข้ามาช่วยนะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการ เป็นการบ่งบอกถึงว่าการการเราทำงาน เราทำงานอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความตั้งใจ นะ นี่แหละอย่างเจ้านายเจ้านายต่างชาติเขาชอบเราตรงตรงที่ว่าเรา ทำงานขยัน นะ ขนาดเราเข้าไปทำงานหลังเพื่อนเนี่ยเราได้เป็นหัวหน้าเพื่อน อย่างนี้แหละเขาเขาอิจฉาเราก็เพราะสิ่งนี้ อย่างมีการสอบแข่งขันด้วยนะเขาเลือกไว้แล้ว เขาเลือกไว้ก่อนแล้วว่าที่ จะจะให้เรานั้นน่ะ เขาเรียกว่าที่จะให้เรานั้นน่ะ ได้ เป็นหัวหน้า เราแต่ก่อนมันมีแต่ supervisor ใช่ไหม supervisor คือผู้ควบคุมดูแล ยังไม่มี sous chef sous chef คือมีอำนาจในการสั่งการ supervisor ทุกทุกคนในการ ดูแลคุณภาพ ตรวจสอบช่วยเหลือ supervisor คือเป็นคนควบคุมอาหารเป็นคนปฏิบัติทำอาหารทั้งหมด อย่างเราในเดินชิมอาหารที่เขาปรุงนั่นแหละ รสชาติเหมือนเดิมไหมรสชาติ ถูกต้องไหม อย่างนั้นแหละ เป็นประจำทุกวันแต่ก่อนทำงานการทำงานอะไรก็เหมือนกัน เราต้องใช้ความตั้งใจมีจิตมีสมาธินะ ไม่ใช่ว่าจิตใจที่จะวอกแวกนี่แหละ คนเรานะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะโยม เราพูดคุยในเรื่องปัจจุบันทันด่วนนี่แหละไม่ต้องไปเอาเรื่องอะไรมากมาย นะ นะ ถ้าเกิดว่าเราอยากปฏิบัติเราก็ปฏิบัติเองได้ นะ นั่งสมาธิพูดเข้าตัวออกมือขวาเนี่ยมือขวาทับมือซ้ายปลายจรด นิ้วมือจรดกัน ขาขวาทับขาซ้ายอย่างเงี้ย ขัดสมาธิขัดสมาธิ อย่างเราเนี่ยไม่ต้องไปหลับตาก็ได้พูดเข้าตัวออกพูดเข้าตัวออกจิต ให้ปลายจมูกมาอยู่ที่ปลายจมูกความรู้สึกของพูดเข้าตัวออกพูดเข้าตัวออกเอาหางตามามอง ให้มีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นน่ะ นะเสียงอะไรมารบกวนก็ปล่อยไป นะ หรือแม้จิตที่มันจะล่องลอยคิดเรื่องราวให้มันไปคิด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 ก่อนจิตจิตให้มันคิดเสร็จก่อนให้มันกลับมาอันนี้พูดถึงเรื่องนั่งสมาธินะ แบบอานาปานสติ ที่พระเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ ให้เขาคิดก่อนแล้วก็วกกลับมาพูดเข้าตัวออกเหมือนเดิม แล้วน้ำลายเนี่ยห้ามกลืน เนี่ยถ้ากลืนน้ำลายปุ๊บพูดเข้าเริ่มใหม่ มันอยู่อย่างนั้นนะ ให้คุ้นเคยอย่างวันละห้านาทีสิบนาทีนั่งสามสิบนาทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตจะเข้าได้เนี่ยไม่เกินห้านาทีแหละเรานี่แหละห้านาทีสิบนาทีก็ดีแล้วนะ มันเข้าแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ นะ เพราะว่าอะไร บ่ท่านโดน เป็นแป้นแป้นอยู่นะเห็นบ่ทุกวันนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเห็นไหมทำไมเขาถึงไปปลีกวิเวกอยู่ตามป่าตามเขา อยากเป็นหลุดพ้นใช่ไหมอยากไป เอ่อหมดทุกข์หมดโศก ไอ้อย่างอย่างนั้นน่ะท่านน่ะมันก็จริงอยู่ท่านต้องการหนีจากความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะ ถ้าเราจะอยากจะไปจุดจุดนั้นน่ะ อย่าลืมนะว่าเราคือมนุษย์มนุษย์คือสัตว์สังคม นะ พุทธศาสนาเนี่ยไว้เพื่อจรรโลงจิตใจ ให้พระญาติโยมได้ ทำคุณงามความดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องณตอนนี้นะ นะ โดยใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่หลักคำสอนของพระภิกษุนะ บางองค์พระภิกษุนั้นนะ เอาคำสอนผิดๆมามันก็เยอะ ไงมันก็เยอะ โดยที่เราไม่รู้ว่า เป็นเขาเรียกว่า ธรรมะตามภูมิตามความรู้รู้สึกของตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ อย่าลืมนะว่า สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์บางทีเขานั้น เขาอาจจะปฏิบัติได้เฉพาะเขา อย่างที่เราพูดว่าเรื่อง เอ่อ เจกะปัจเจกะพุทธเจ้าก็คือ พระพุทธเจ้าที่ไม่สามารถจะสอนคนอื่นได้ คือตรัสรู้เองอ่ะ ไม่ได้มีคำสอนจากใครอ่ะเออตรัสรู้เองแต่ไม่สามารถที่จะสอนคนอื่นได้ คือเห็นเห็นหนทางออกของตัวเองเฉพาะตัวเอง ดังนั้นแหละมันจะเขาเรียกว่าจะเป็นธรรมะตามภูมิอย่างที่เราบอก